สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกไม้ริบบิ้นแบบใหม่นะคะ ใช้ริบบิ้นแค่สามเส้นนะคะ เรามาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมดสามเส้นนะคะ พับกึ่งกลางนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อเราพับแล้วนะคะ ให้เราเอาเส้นที่หนึ่งพับแบบนี้นะคะ กึ่งช่วงกึ่งกลางนะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สามนะคะ แล้วเอาเส้นที่หนึ่งนะคะ เอาห่วงมาใส่ตรงนี้นะคะ แค่สามเส้น แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกระชับแล้วนะคะ ดำเส้นใดเส้นหนึ่งแต่เอาแค่ด้านบนนะคะ เส้นบนของเขา พับแบบนี้นะคะ ไขว้กันไปนะคะ อันสุดท้ายก็สอดเข้าไปตามรูเลยค่ะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะ ให้พลิกกลับด้านมาเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สามนะคะ ทับกันนะคะ ปล่อยเส้นที่หนึ่งข้างล่างนะคะ ปล่อยเข้าร่องนะคะ แล้วดึงเส้นที่สี่ขึ้นมานะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ปล่อยเข้าร่องนะคะ แล้วก็ดึงอันตัวล่างขึ้นมานะคะ พับขึ้นข้างบนนะคะ เส้นนี้ก็ปล่อยเข้าร่องตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วนำเส้นล่างสุดนะคะ สอดเข้าไปในรูตรงนี้นะคะ รูของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะคะ สอดตั้งแต่เส้นที่หนึ่ง เส้นหนึ่งเนี่ยไปทะลุเส้นที่สองตรงนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับได้เลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ มาเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับ เส้นที่สามทับ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ปล่อยเส้นแรกนะคะ ลงตามร่อง แล้วดึงอันสุดท้ายขึ้นมานะคะ ปล่อยลงตามร่องแล้วดึงอันล่างขึ้นมานะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ปล่อยเข้าร่องนะคะ แล้วก็สอด อันนี้ก็สอดตั้งแต่เส้นแรกจนถึงเส้นที่สอง ทะลุเข้าไปหากันได้เลยค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับได้เลยค่ะ เมื่อดึงกระชับแล้วนะคะ พลิกกลับด้านนะคะ แล้วเก็บริบบิ้นเข้ารูตามรูทางของเขาเลยค่ะ พร้อมดึงให้กระชับอีกรอบนะคะ ดึงให้กระชับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ พลิกกลับด้านออกมาอีกหนึ่งรอบนะคะพลิกกลับด้านมาอีกหนึ่งรอบจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งมาทาง ไปไปตามเฉียงแบบนี้ค่ะ แล้วหักหัวนะคะ เสียบลงทะลุมาสองเส้นนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ หักหัวแล้วทะลุมาสองเส้น หักขึ้นข้างบนนะคะแล้วก็งอขึ้นข้างบนทะลุสองเส้นเหมือนเดิมค่ะ ทำจนครบเลยนะคะหกเส้น เรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะนำเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ม้วนนะคะม้วนแค่นี้ค่ะม้วนแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ ที่ตัวของเขาเลยค่ะแล้วทะลุมา แบบนี้ นะคะ หักเข้าหัวเขานะคะแล้วก็มาแบบนี้ สอดเข้าไปแล้วทะลุตัวของเขาเองเลยค่ะ ทำให้ครบเลยนะคะทั้งหกเส้นนะคะทำครบแล้วค่ะทั้งหกเส้นนะคะจากนั้นนะคะเอาตัวของเขาเองนะคะงอ หักกลับหลังนะคะแล้วเข้ารูนี้ ทะลุไปสองเส้นนะคะ จะได้แบบนี้ เหมือนเดิมค่ะทำไปเรื่อยๆจนครบหกเส้นค่ะ จัดให้สวยนะคะจัดให้สวยงามแล้วแต่เราชอบว่าเราจะ ทำรูใหญ่ขนาดไหนนะคะ หักลงข้างล่างนะคะสอดเข้ารูตามนี้ อันนี้ก็หักลงข้างล่างเหมือนเดิมค่ะ ให้ครบทั้งหกเส้นเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะข้างหน้านะคะ จากนั้นเรามาเก็บริบบิ้นด้านหลังกันได้เลยค่ะ จับริบบิ้นมานะคะ กลับ งอเก็บเข้าไปกับตัวเขาเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นตัดริบบิ้นออกได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ส่วนดอกไม้นะคะ ก็แล้วแต่ตามชอบได้เลยค่ะ หาได้แบบมีแบบไหนใช้แบบนั้นเลยค่ะ ติดไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ